ออกยัง
อืม อืม
ไหนอืมค่อยๆนะอืม
อืมยัง อืมยังเลยอ่ะ
อืมออกหรือยังใกล้ออกแล้วใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้คิดออกแล้ว ขอบคุณนะมิสเตอร์บีที่ช่วยให้ความชุ่มฉ่ำทำให้ผมสร้างไอเดียดีๆออกมาได้
สมองประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเราดื่มน้ำบ่อยๆ เซลล์สมองก็จะสดชื่น ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลดีขึ้น และเมื่อต้องคิดก็จะประมวลอะไรได้เร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วมิสเตอร์บี
เอ นั้นมาเติมความสดชื่นกันใหม่ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
บรรยากาศจุดผ่านแดนถาวรบ้านหัดเล็กคึกคักตั้งแต่เช้า เนื่องจากทางรัฐบาลได้ประกาศให้มีการผ่อนผันแรงงานชาวกัมพูชา วัฒนธรรมจังหวัดตราดเร่งรณรงค์สงกรานต์สีขาวตามวิถีประเพณีอันดีงามของไทย เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดจัดงานห้าประสานสืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ถวายในหลวง บรรยากาศจุดผ่านแดนถาวรบ้านหัดเล็กคึกคักตั้งแต่เช้า เนื่องจากทางรัฐบาลได้ประกาศให้มีการผ่อนผันแรงงานชาวกัมพูชา ขณะที่ศุลกากรคลองใหญ่และทหารนาวิกโยธิน จับบุหรี่และเหล้าป่า ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหัดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนมากเดินทางโดยรถโดยสารประจำทางและรถยนต์ส่วนตัวของนายจ้างเดินทางมาพร้อมครอบครัวและมีสัมภาระจำนวนหนึ่งติดตัวมาด้วยเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเริ่มเดินทางกลับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาแต่มาเริ่มมีจำนวนมากขึ้นในวันที่ห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงที่รัฐบาลได้ประกาศอำนวยความสะดวกให้กับแรงงานต่างด้าวเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยในวันที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณจุดผ่อนปลนถาวรบ้านหัดเล็กตั้งแต่เช้าบรรยากาศเข้าออกเป็นไปอย่างคึกคักมีทั้งแรงงานชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับภูมิลำเนาของตนเองเป็นจำนวนมากต่างคนต่างคอยขึ้นรถสองแถวมาเต็มคันรถทุกคันมีทั้งกระเป๋าเสื้อผ้าอุปกรณ์การใช้ภายในบ้านเป็นจำนวนมากเอาขึ้นรถกลับบ้านเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งพันตำรวจตรีอาริยะรัตนสร้อยรองสารวัตรตม.ตราดที่เดินทางมาอำนวยความสะดวกให้กับแรงงานชาวกัมพูชาเปิดเผยว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีประชาชนเป็นจำนวนมากในวันปกติจะมีประชาชนเข้าออก เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กว่าคนส่วนช่วงในเทศกาลสงกรานต์จะมีประชาชนจำนวนกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนที่เดินทางเข้าออกทั้งรถยนต์และรถบรรทุกสินค้าเข้าออกเป็นจำนวนมากเกือบทุกปีและมีสัมภาระจำนวนมากทำให้ต้องมีการตรวจเข้มในเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมายในการนำเข้าออกทางด่านถาวรบ้านหาดเล็กที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตม.พบมีการนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาตามแนวชายแดนไม่มากก็น้อยหรือหากจำนวนไม่มากเกินกฎหมายกำหนดก็ปล่อยไป นายสมนึกโตเต็มโชคชัยการหัวหน้าควบคุมทางด่านศุลกากรคลองใหญ่ได้ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินหนึ่งแปดสองและตม.บ้านหาดเล็กจับกุมเด็กชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งคนที่ลักลอบขนบุหรี่ต่างประเทศยี่ห้อ เอ อาร์ เอ ซองแดงคาดขาวจำนวนสามสิบเก้าซองพร้อมด้วยเหล้าป่าจำนวนสิบถุงถุงละหนึ่งลิตรรวมห้าลิตรทางเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรคลองใหญ่จึงได้ทำการตรวจยึดไว้ส่วนเด็กชาวกัมพูชาได้ปล่อยตัวไปเนื่องจากอายุไม่ถึงสิบห้าปีจากการสอบถามทางเจ้าหน้าที่บอกว่าได้มีเด็กๆชาวกัมพูชาได้เข็นรถเข้ามาในด่านตรวจบ้านหาดเล็กทางเจ้าหน้าที่ขอให้หยุดตรวจเพื่อเปิดห่อสิ่งของพบในห่อมีข้าวเหนียวติดปากหม้ออยู่และเมื่อตักข้าวออกมาเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรคลองใหญ่ได้ตรวจสอบพบในหม้อข้าวมีบุหรี่เกินจำนวนที่กำหนดและพบเหล้าป่าจึงได้ตรวจยึดไว้เป็นของกลางต่อไป เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดจัดงานห้าประสานสืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ถวายในหลวง นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานห้าประสานสืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ถวายในหลวงจังหวัดตราดโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วิทยาลัยชุมชนตราดและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ร่วมกันจัดขึ้นในครั้งนี้ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดมีเกษตรกรประชาชนผู้สนใจจำนวนมากเข้าร่วมงานนายสมภพอินทภักดิ์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยการส่งเสริมให้เกษตรกรที่มีความสมัครใจจำนวน เจ็ดหมื่น รายทั่วประเทศได้น้อมนำเอาหลักทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างเหมาะสมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยการจัดโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐ เอกชน ภาคประชาสังคม ปราชญ์เกษตร และเกษตรกรต้นแบบและสถานศึกษา จึงได้จัดงานในครั้งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการเผยแพร่การดำเนินการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่จังหวัดตราด โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการกล่าวคำปฏิญาณตน ในการน้อมนำศาสตร์พระราชาเกษตรทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติ การจัดเวทีเสวนาเรื่อง แนวทางการขับเคลื่อนโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่สู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนของห้าประสาน การแสดงนิทรรศการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนของศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ตลอดจนการแสดงผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารเคมีจากกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดตราด วัฒนธรรมจังหวัดตราดเร่งรณรงค์สงกรานต์สีขาวตามวิถีประเพณีอันดีงามของไทย นางสาวเพชรรัตน์สายทองวัฒนธรรมจังหวัดตราดเปิดเผยว่าประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่มีความงดงามและแสดงถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ การจัดงานวันสงกรานต์ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ในปีนี้ ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมได้จัดรณรงค์สงกรานต์สีขาวขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมามักจะพบการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเผยแพร่ทางสื่อสาธารณะเช่นการเล่นสาดน้ำแบบรุนแรง การจัดกิจกรรมและการแต่งกายที่ไม่เหมาะสม อีกทั้งในปีนี้ประเพณีสงกรานต์ยังอยู่ในช่วงของการแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดจึงขอเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมกันสืบสานประเพณีสงกรานต์สีขาวตามประเพณีอันดีงามของไทย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าวัดทำบุญ ส่งน้ำพระ ขนทรายเข้าวัด รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ แต่งกายมิดชิด ไม่ล่อแหลม ปลอดจากแอลกอฮอล์ ทั้งนี้หากพบเห็นความไม่เหมาะสมในช่วงเทศกาลสงกรานต์เช่น การแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม การแต่งกายที่ไม่เหมาะสม หรือการจัดงานจัดกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า หรือที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง สาม เก้า สี่ แปด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้ ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดจัดโครงการแสดงท่องเที่ยววิถีชุมชนจังหวัดตราด นายอนุศักดิ์เบ้าบุญปรุงหัวหน้าสำนักงานจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการแสดงท่องเที่ยววิถีชุมชนจังหวัดตราดซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดจัดขึ้นที่ศูนย์กีฬาในร่มจังหวัดตราดตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายถาวรวัฒนกุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองรักษาราชการแทนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดโครงการแสดงท่องเที่ยววิถีชุมชนจังหวัดตราดจัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดตราดให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอย่างทั่วถึงสำหรับการจัดโครงการนี้มีชุมชนท่องเที่ยวในจังหวัดตราดจัดแสดงจำนวน สิบแปด บูธและผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปและสินค้าชุมชน สี่สิบสอง บูธรวมทั้งสิ้น หกสิบ บูธโดยโครงการนี้จัดไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เกมบุกไปเยือนสงขลายูไนเต็ดตราด เอฟ ซี จะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ สมเกียรติฟองเพชรได้ปรับนักเตะแดนกลางทดแทนสิทธิชัยบัสบูงอที่มีใบเหลืองสะสมครบ สี่ ใบโดยในการซ้อมที่ผ่านมาได้ให้กิติพันธ์จันทาทุมที่เคยถูกส่งลงไปเล่นแทนเมื่อเกมที่พบกับนครปฐมยูไนเต็ดและเล่นได้ดีสำหรับสิทธิชัยเป็นตัวหลักในแดนกลางของทีมตราด เอฟ ซี และมีบทบาทสำคัญกับทีมและยังรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมมาแล้ว สาม นัดสำหรับนักเตะตราด เอฟ ซี ที่จะเป็นตัวจริง สิบเอ็ด คนแรกคือทีมที่เล่นกับ บี บี ซี ยู และนครปฐมยูไนเต็ดและสามารถเอาชนะได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง และ เจ็ด ประตูต่อ สาม สมเกียรติฟองเพชรกล่าวว่าเกมกับสงขลายูไนเต็ดเราไม่ห่วงเรื่องนักเตะเพราะมีหลายคนที่สามารถเล่นทดแทนกันได้และการเดินทางก็ไม่น่าจะมีผลเพราะว่าเดินทางด้วยเครื่องบินอีกทั้งยังมีเวลาพักอีก สาม วันเพียงพอสำหรับนักเตะและมั่นใจว่าจะมีแต้มกลับมาบ้าน พระนักเทศน์แห่งโลกโซเชียลทำคลิปให้ความเห็นนั่งท้ายกระบะแนะเอาผิดขับรถเร็วและประมาท พระอาจารย์ศักดาสุนทโรพระนักเทศน์แห่งโลกโซเชียลจากวัดธรรมพิมุขจังหวัดตราดทำคลิปสั้นความยาวประมาณสองนาทีเผยแพร่ผ่านเพจพระอาจารย์ศักดาสุนทโรแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่กำลังมีการถกเถียงคัดค้านกันจำนวนมากกับกฎหมายที่ห้ามผู้โดยสารนั่งท้ายกระบะ นั่งกระบะกลัวเทกระจาดถ้าขับและนั่งไม่ประมาทเรื่องเทกระจาดก็เป็นเรื่องกระจอกกระจอกเจริญพรให้กำลังใจสังคมร่วมหาทางออกเรื่องกระบะที่อาจปรับเข้าระบบเป็นข้อความสั้นๆที่โพสต์พร้อมคลิปวิดีโอและมีการแชร์ออกไปอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียลในขณะนี้
พระเณรบ้านนอกอย่างเราเวลาเดินทางไปไหนการนั่งกระบะรถก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนเห็นกันจนชินตาแต่ต้องขอบใจ โยมที่ขับรถส่งพระทุกวันขับไปน้ำในแก้วแทบจะไม่กระเพื่อม เพราะโยมทราบดีว่าชีวิตที่อยู่ข้างหลังรถล้วนแต่เป็นลมหายใจที่มีค่าของทุกบ้าน การขับรถที่ไม่เร็วเกินไปการใช้ทางแยกทางร่วมทางโค้งโยมขับรถอย่างมีสติเพราะรู้ดีว่าการรับผิดชอบชีวิตคน เมื่อน้ำกระชอกออกจากแก้วก็เหมือนกับชีวิตคนที่กระชอกออกจากร่างกายวิญญาณออกไปแล้วก็ไม่สามารถเรียกคืนกลับมาขอบใจญาติโยมที่ขับรถทุกคันที่มีกระบะแล้วก็ให้คนอาศัยบนกระบะและเข้าใจถึงหัวอกของกันและกัน วันนี้ กฎหมายเมืองไทย ที่กำลังจะให้ในเรื่องของการนั่งกระบะรถ เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ต้องขอบใจที่ตอนนี้กำลังเป็นช่วงของการที่กำลังพิจารณาร่วมกัน ว่าเราจะมาปรับเรื่องของความเร็วหรือว่ามาเอาวินัยแบบแรงๆกับคนที่ขับรถเร็วขับรถประมาทดีไหมดีมากกว่าไหมที่จะไม่ให้คนนั่งกระบะ อาตมาก็พูดเป็นกลางไว้ว่าถ้านั่งกระบะแล้วคนขับรถเร็วก็ถือว่าไม่ปลอดภัยแต่ถ้านั่งกระบะแล้วคนขับรถมีความมั่นใจและใส่ใจถึงลมหายใจของทุกชีวิตก็ต้องขอขอบใจดังนั้นจึงทิ้งธรรมะไว้สองข้อสองมุมมองวันนี้ว่า ไม่นั่งกระบะก็ดีถ้าคนขับรถไม่มีวินัยนั่งกระบะก็ดีเพราะเป็นความปลอดภัยถ้าคนขับใส่ใจในทุกชีวิตแล้วก็เป็นความประหยัดในเรื่องของหัวอกคนจนที่ไม่สามารถจะมีรถเก๋งนั่งกันได้ทุกคน ฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลาย เมื่อเราได้มองเห็นว่าทุกชีวิตมีความสำคัญ ถ้าหากว่าเราทุกคนร่วมกันสร้างสติทั้งผู้นั่งก็มีสติมีระบบ safety ที่ดีแม้จะไม่มีเข็มขัดคาด แต่ก็นั่งด้วยความระมัดระวัง นะไม่ เป็นความประมาทของชีวิตของผู้โดยสารแล้วก็ไม่เป็นความประมาทของคนขับทั้งสองส่วนอาตมาเชื่อว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังร่วมกันคิดกับสังคมว่า เราจะหาทางออกยังไงดีกับอุบัติเหตุทุกครั้งที่เกิดขึ้น และทำให้ทุกบ้านต้องเสียพ่อเสียแม่เสียลูกเสียครอบครัวเราไม่อยากเสียใครอีกแล้วขอเจริญพรธรรมะกับความไม่ประมาทที่กระบะรถวันนี้